สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ สำหรับความคืบหน้าทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ กะบ่ว่าสิขยับตัวเฮ็ดอีหยังก็เป็นกระแสให้เว้าถึงอยู่ตลอดเวลาสำหรับดาวเด่นวงการหมอลำบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เทิงเรื่องข่าวฮ้อนและก็งานธุรกิจคาเฟ่รวมไปถึงบาร์โฮส กะมือขึ้นไปซะทุกอย่าง ล่าสุดก็ยังมีการขนทีมงานเด็กๆในสังกัดค่ายโตเกียวมิวสิก มาเปิดโตจัดเต็มตั้งโต๊ะเว้าผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มช่องเวิร์กพอยต์หมายเลขยี่สิบสาม กับพิธีกรโตเมก็คือพี่หนูแหม่มสุริวิภา หน้าที่นี้ก็บ่ผ่านการอัปเดตในเรื่องส่วนตัวกับคำถามที่ค้างคาใจว่าเป็นหยังคือมักแต่งหญิงพร้อมนำมีการเว้าถึงอดีตรักฝังใจ กับอดีตภรรยาที่ยังคงอยู่ในกระแสให้ข่าวโซเชียลได้รับแซบ ในกระแสข่าวและกะให้ชาวโซเชียลนั้นได้รับแซบอยู่เป็นประจำ โดยพี่หนูแหม่มถามว่าขอถามเรื่องส่วนตัวฮู้โตแม่นบ่ว่าหลังๆมาเริ่มแต่งตัวเป็นผู้หญิงบ่อยขึ้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบว่าก็หลายปีแล้วที่เฮาแต่งกายแต่งตัวแบบนี้ พอแต่งน้อยๆก็บ่ฟินแม่นบ่เลยต้องจัดเต็มทุกเทื่อ พี่หนูแหม่มถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบว่าถ้าแต่งน้อยๆมันบ่สมจริงคือเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาก็เฮ็ดเต็มที่ไปให้สุดสิเป็นแบบใดก็ไปให้สุด และก็มีแผนกในการจัดเตรียมจัดชุดพวกนี้ อ่าอย่างถ้ามื้อนี้พี่ต้องการว่าอยากได้สิบชุดเขาก็สิเลือกก็สิไปเลือกมาให้เลยทีมงานเขาเป็นคนเลือกเฮาเป็นคนใส่ และก็ทุกเทื่อที่เฮาใส่เฮาแต่งเป็นผู้หญิงแฟนคลับอ่าอ่าเวลาใส่เป็นชุดผู้ชายก็สิมักแต่แต่งเป็นผู้หญิงเขาก็มักอีกแบบนึงค่อนข้างที่สิมักด้วยซ้ำในการแต่งเป็นผู้หญิง ก็สิชมว่าน่ารักจังเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เฮาเฮ็ดเพราะว่าถ้าเฮาแต่งตัวเป็นผู้หญิงเฮาก็สวมบทบาทอีกแบบนึงพูดจาก็สิฉะฉานกัดคนก็อีกรูปแบบนึงมันก็สนุกสนานเฮฮา ผม FC น่าสิมักส่วนใหญ่ก็สิมักหลาย พี่หนูแหม่มสัมภาษณ์ต่ออีกว่า แล้วก็มี request แบบขอให้เฮาแต่งแบบแฮงๆเพิ่มขึ้นอีกบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอบว่า เอฟ ซี จะเรียกผมว่าเจ้ไฝ สมัยก่อนก็สิติดไฝ เกิดจากลูกค้าจ้างงานในตอนนั้น เฮาก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดดี ก็เลยแต่งหญิง เกิดจากการที่ลูกค้าจ้างรีวิว พอแต่งปุ๊บลูกค้าที่มักก็ว่าเอาอีกเอาอีก เพราะว่าคนนั้นเบิ่งหลาย เอาอีกเอาอีก แสดงว่าเรตติ้งมันได้ ก็เลยยาวมาฮอดห้าปีกว่าๆแล้ว ที่แต่งผู้หญิง และก็ อ่า ก็ยังจ้างได้อีก มีคนจ้างอีก บ่จ้างก็แต่งเพราะว่ามัก ส่วนกิจการบาร์โฮสที่เปิดก็ดีครับ มันเป็นหม้องที่สร้างความสุข ความสุขที่เฮาสร้างกับมือ และเงินของเฮานำ ด้วยความภาคภูมิใจ และก็ตอนนี้ก็มีคาเฟ่ที่อยู่อุดร มีที่ขอนแก่น มีสองสาขาแล้วครับ เสียงตอบรับก็คือว่าดีหลาย ดีทั้งสองอย่าง บาร์โฮสก็สิเป็นตอนกลางคืน คาเฟ่ก็สิเป็นตอนกลางวัน และก็มีการเฮ็ดยาดมอีก ชื่อยาดมฟินแฮง ดมแล้วฟิน ส่วนเรื่องลูกเนาะครับ ตอนนี้ก็ได้พ้อลูกอยู่เป็นอยู่สม่ำเสมอ พ้อกันบ่อย พ้อกันดู๋อยู่ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มากกว่า ก็มีการแบ่งมื้อ ก็คือเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่ผมไปหาลูก จันทร์ถึงศุกร์ก็สิน้อย เอ่อ จันทร์ถึงพฤหัสบดีก็สิน้อย เพราะว่าเขาต้องไปโรงเรียน และก็การตอบโต้กับอดีตภรรยาตอนนี้ก็บ่มีแล้วครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่ ใช้คำว่าอยู่ไผอยู่มันมากกว่า เพราะเราบ่ได้คุยกันเลย นอกจากสิคุยเรื่องลูก คุยเรื่องลูกอย่างเดียว อันนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของคุณหนูแหม่มเนาะค่ะ แต่ก็ยังมีประเด็นเนาะค่ะ จากทางด้านของแพรวพราวประเด็นดราม่าบ่หยุดบ่หย่อน ก็มีทางด้านของเพจดังก็ออกมาเว้าถึงประเด็นของแพรวพราวอีกเนาะ ประเด็นช่วงนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่แพรวพราวเพิ่นไปอัปหน้ามาใหม่เนาะ ก็สิมีการติตำหนิติเตียนถึงความบ่สวยงามหรือจั่งใดเนาะ แต่มันก็ยังมีเรื่องของ อ่า อดีตพี่สาวคนที่สนิทเนาะ เคยสนิท แต่ได้แตกหักกับแพรวพราวมาแล้ว ก็คือคนชื่อฝนเนาะ ที่เป็นพี่สาวที่ให้คำปรึกษาที่อยู่เคียงข้างแพรวพราวมาก่อน แต่ก็ได้แตกหัก ซึ่ง อ่า คนชื่อฝนก็เคยออกมาเว้าเรื่องว่าเป็นญ้อน อ่า ซันวงศธรเนาะค่ะ อ่า ที่นี่เพจอีเสียมเนาะ ก็ยังมีการเอาเรื่องของฝนที่ออกมาแฉ ออกมาเว้าถึง แต่บ่ได้เอ่ยชื่อเป็นไผ สิเว้าถึงแบบว่าเป็นโต คนอื่นอ่าบ่เอ่ยชื่อเว้าเป็นแบบว่าคือนิทานคืออิหยังเรื่อยๆเนาะแต่ก็มีคนพอสิจับได้เนาะว่าเว้าถึงไผแล้วล่าสุดนั้นคนชื่อฝนก็ยังออกมาเว้าถึงว่าแพรวพราวนั้นเฮ็ดจั่งใดแหน่อ่าอัดเสียงหรือสิฟ้องร้องคนจั่งใดจั่งใดเนาะโดยเพจอีเซียม แอล วี หก ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า นางฝนออกมาแฉซ้ำแพรวพราวเล่นนอกรอบชกใต้เข็มขัดชกใต้เข็มขัดได้ยัดใต้โต๊ะให้ตำรวจไซเบอร์เพื่อตามล่าเพจอวตารจาก ไอ พี นางฝนออกมาแฉซ้ำแพรวพราวเล่นนอกรอบชกใต้เข็มขัดได้ยัดใต้โต๊ะให้ตำรวจไซเบอร์เพื่อตามล่าเพจอวตารจาก ไอ พี มีทั้งคลิปเสียงและกะแชทข้อความของแพรวพราวที่นางฝนมีหลักฐานในการเฮ็ดเรื่องนี้ถึงขั้นยัดแสดงว่าแค้นมากโดยทางเพจของนางฝนก็คือเพจลิซี่เจแปนิสรีสอร์ทอ่าได้โพสต์ว่าอันนี้แม้ฝันนะอันนี้แม้ฝันนะเพื่อไปถึงอวตุยอื่นๆด้วยอีพังพังเขานัดนอกรอบกะไซเบอร์เลอร์มีนายขาเป็นผู้หนับหนุนมันจะตวมจะตามอวตุยทุกตนที่เป็นตัวเบิ่มๆมีจ่ายค่าชาเขียวให้ลองนะจ๊ะหรือมึงจะเถียงมีทั้งข้อความและเสียงเซอร์เซอร์ลาวยัดเก่งนะอีพังพังมึงนี่ถนัดเหลือเกินอวดและเอาชนะและนอกกติกาแฮชแท็กฝันถึงอีพังพรหน้าพังพังในสวนสัตว์แล้วก็ทางด้านของอ่านางฝนเนาะค่ะเพิ่นก็ยังมีการคอมเมนต์อีกนำว่ามันจะตาม ไอ พี อวตุยตอบดาร์กด้วยกันเองแบบเรียลไทม์คุยกันเองก็คิดเยอะๆมีดาร์กที่มันทวงบุญคุณบ่อยๆอยู่ใกล้ๆฉงฉานดาร์กนี้อ่ะยังไม่หลุดพ้นเด้อเพจอีเซียมยังมีการเอาอ่าการคอมเมนต์ของอ่านางฝนเนาะค่ะมาโพสต์อีกว่าอ่ามามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เนาะว่าตอนดีๆกันก็คงมีพูดคุยปรึกษากับนางฝนแต่นางฝนแสบกว่าอัดทั้งคลิปเสียงและเก็บทั้งแชทข้อความไว้ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็เอาของนางฝนที่ตอบคอมเมนต์เขาเนาะนางฝนตอบว่าข้อความยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างเสียงมุงก็ชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างอ่าอ่าเพจอีเซียมยังคอมเมนต์อีกว่าคนที่สนับสนุนและติดต่อตำรวจไซเบอร์และก็ซอยจัดการให้ใส่ซองขาวคือนายห้างท็อปไลน์นั่นเองข่าวนี้อดีตพี่สาวสุดที่ฮัก ของแพรวพราวแฉเองเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเฮาก็มีการนำเสนอเรื่องราวเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังได้อัปเดตข่าวสารกันเพียงเท่านี้เนาะค่ะอ่าและก็เฮาก็อยากฝากท่านผู้ชมเนาะอ่าข่าวที่เฮาสินำเสนอในช่องของเฮาตอนนี้ก็สิมีข่าวของทั้งน้อง น้องต้นข้าวเนาะสุปรียาเนาะและก็มีข่าวทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่าแพรวพราวมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ฝากท่านผู้ชม อ่า รอติดตามและก็ ให้การสนับสนุนโดยการกดไลค์ให้นำด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ